นี่นะร้านค้าอยู่ ในวัดใหญ่นะคะ ที่เขาทำเป็นอาคารแล้วก็ให้ แม่ค้ามาขายของ ร้านของฝากเยอะแยะนะคะ เอา แล้วเข้าไปล็อกไหนล่ะ ชอบร้านไหนก็ ของฝากเหมือนกันทุกร้าน
กระยาศาสตร์ข้าวเหนียวแดงกล้วยกรอบมีถั่วทอดกรอบมี
จอพวาดอะ ต้องถามพี่จอมมา
เลือกได้เลยค่ะร้านเดียวกันค่ะ
อยู่
มันม่วงค่ะมันม่วงนะคะ มันม่วง แอนฟักทองเบรกแตกมันม่วง รวมกันทั้งหมด1,000 บาท
เออ อันเนี้ย อะไรนะ
ผักค่ะผักอบ
ขายยังไงอะ
ผัก100จ้า 100ค่ะเป็นผักอบ
เห็นแต่อีพิมพ์มันไลฟ์ขาย มันทำท่าโอ้โหจะอะไรอันนี้ถุงละ100นะคะผักอบแห้ง ผักอบแห้ง อันนี้ขาย3 ถุง 100ใช่ไหมพี่
สามถุงคิด90 บาทจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
โอเค
ถุงคิด 90
มีชื่อร้านร้านของฝากนะคะ
ค่ะของฝากร้านแม่สำเนียง
แม่ สำเนียงนะคะใครที่แวะ ผ่านไปผ่านมาหลังจากไหว้พระนะคะ เชิญได้ร้านของฝากข้างหลัง คืออะไรอ่ะ ไม่แพงอย่างที่คิด ค่ะ โอ้ย เห็นอันนี้ยาย
นะคะมีหลายขนาดค่ะ
ซื้อไปฝาก หลานหนู
เป็นครกไม้ตาลก็มีนะคะ
อืม ออเดอร์ส่งกกอก ออเดอร์ส่งกกอก
คือ
ถุงใหญ่มีป่ะนะ
กล้วยใบหน้า
ไหนยังจะซื้อของหรือยังคิดถึงตอนเดินทาง
อืม
ขออนุญาตค่ะ ก็นานค่ะ พริกคั่วงา
ใช่ค่ะอร่อยนะคะ
ทำไมเหมือน
พริกคั่วงาเขาเอาเม็ดพริกออกแล้วนะพี่น้องไม่เผ็ดนะคะก็มีเฉพาะพริก
อะไรนะพริกคั่วงา
เพราะว่าพริกคั่วงาพริกทอดกรอบอ่ะเขาจะเอาเม็ดออก
อืม
พอเอาเม็ดออกแล้วก็จะไปแช่น้ำ
อืม
พอแช่น้ำให้มันสะเด็ดเขาก็จะมาคลุกกับแป้ง
อืม
หนูลองทำหมดละ
อืมอร่อยฮะ
อร่อย
อืม อืม
ร้านนี้นะคะที่ลุงพลถ่ายรูป
อืม
ไป
ร้าน
ลุงพล
อุดหนุน
นี้เหรอ
ป้าแตนร้านนี้แหละ
อืมเดี๋ยวไปถ่ายหน้า
ที่ลุงพลกับป้าแตนถ่ายรูปร่วมกับพี่สร้อย ร้านนี้แหละค่ะพี่สร้อยฝากความคิดถึงลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ พอมานั่งคุย
พริกคั่วงา
จ้า เขาแบบ ที่แรกเราก็คิดว่ามันจะเผ็ด
ไม่
พอหนูไปดูในช่อง YouTube แล้วหนูก็ไปหัดทำไม่เผ็ด ไม่เผ็ด เพราะเขาเอาเม็ดออกแล้วถ้าไม่มีเม็ดอะไม่เผ็ด
เจ้าพริกก็มาเจ้า ลองได้เลยค่ะ
เจ้านี้ชื่ออะไรอร่อยไหม
ถุงละ 50 บาทมีรสเดียวค่ะ
เนี่ยลองดูนะ
อันนี้เราเพิ่งทำกันเอง
ไอ้ปูอัดถุงละ
ปูอัดถุงเล็ก ถุงเล็ก25ถุงใหญ่ 50ค่ะ
กินไหม เมื่อเนี่ย
อืม เหรอ
เชิญค่ะ
คนที่สำหรับทำเป็นกับแก้ม
อ๋อ
อืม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 
อร่อย
ถุงนึงเอาอัดถุงนึง
โอ้แต่พี่น้องเอ้ยที่แรกหาทำนะแม่บ่ใส่ถุงมือ
อืม ร้อนนะเดี๋ยว
โอ้โห ข้ามวันข้ามคืนเลย
อืมอืม
ข้าวเหนียว ต้องมีคนมาขึ้นนะ
อืม
อ๋อต้อง1 ตุลา
หอมหอม
1 ตุลาค่ะ น่าจะมาวันนี้นะ
อืม
Now tomorrow
พริกก็คือพริกนะคะ
มันก็เผ็ดอยู่แต่มันไม่เผ็ดหลายเท่ากับตอนมีเม็ด
อืม
พริกที่มันเผ็ดมันเผ็ดอยู่ที่เม็ดกับไส้น่ะไส้พริกอะ
อืม
ที่เราสั่งซอสบูชาไป
สรุปแล้วจบจากนี้ก็คือกลับบ้านเลยใช่ไหม
อืมอืมก็คือมันยังไม่รู้ว่าตอนไหน
วันนั้นเราไปกี่กล่องนะคะ ไปกี่องค์นะ
วันนั้น จำได้ไหมคะ
สาม
อ๋อพระพุทธชินราชก่อนอัญเชิญไปกี่องค์
เอาสามกล่องทั้งนั้นนะเนาะ มันก็เท่ากับเท่าไหร่ เอาไป30องค์30องค์ โอเคเดี๋ยว
ที่เป็นอันเล็กนะใช่ไหม
คือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อนจะแพ็คเดี๋ยวให้พี่น้อยเข้าไปดูก่อนว่าเขาจะเลือกตามอะไรเนาะงั้นนะเนาะ
ที่ลุงเขาให้ YouTube อ่ะ
โอเคค่ะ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  โอ้ลืมเลย จังใดนะจังใดนะ
เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง